โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะทุกคน อ่ะ รอบนี้จะได้เล่นสายอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอยากเล่น Anubis นะ มันมีสายที่ combo หนักๆอยู่นะฮะ Freeze Spirit ไม่มี Spirit จบนะฮะ ไม่มี Spirit จบแล้ว กัปปะ Freeze Damage กัปปะ Freeze Damage กัปปะ Freeze Damage น่าสนุก Freeze Damage แต่ผมจะไม่ไปนะ ผมจะไปสาย Dodge Healing นะ ผมจะไปสาย Dodge Healing ที่ไป combo กับสาย Fury และผมจะไป Fury แปะ Freeze แทนนะฮะ ไอ้นี่เติมเลือดหลังจากที่ผมชนะ ดีเลย ผมจะได้ปล่อยให้มันแพ้ไปสัก 2-3 รอบต้นเกมนะ แล้วก็จะได้เป็นการ recharge เลือดขึ้นมาด้วยนะ เพราะว่าสายที่ผมเล่นนี้ผมไม่รู้ว่าจะต้องแย่ง dodge boost กับใครบ้างนะฮะ มีคนที่พอจะเล่นสาย freeze หรือเปล่านะฮะ ไอ้นี่เป็น โอ้โห สาย cri ไอวีนเฮ้ย เดี๋ยวต้องเอา cri def ไปกันนะ ไอ้นี่เล่นสายพิษ ผมก็จะเล่นพิษเหมือนกัน โอ้ ตรงนี้เป็น stun โอ้โห สาย dodge ของผม งานหยาบแล้วว่ะ นะ เดี๋ยว cri def ทุกๆ ครั้งที่เจอผมจะเอาให้หมดเลยนะฮะ แล้วก็น่าจะเป็น healing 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 ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าผมต้องจริงๆ ผมไม่ต้องการ damage จากการ heal นะทุกคน ผมต้องการ heal เพื่อที่จะเข้าสู่สถานะ Fury ให้ไวที่สุดนะฮะ คุณพี่คนแค่ มากับเจ้า Triumph Sword ทุกครั้งที่ชนะเขาจะได้ตังค์60 นะฮะ ซึ่งเขาน่าจะชนะเพราะว่าผมไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยนะ โอ้ นี่ดวงดีนะเนี่ย มีเงิน 300 ก็สามารถได้ สาย cri 300 เลยนะฮะ อย่าบอกผมชนะ ไม่เอานะ ไอ้เหี้ยม <laughs> ชนะจริงด้วย เอ็นดู ผมไม่ได้ซื้อ skill เลย แล้วดันชนะเขาไอ้นี่เขาซวยนะทุกคนนะ ไอ้นี่ทุกครั้งที่ว่า 0.8 วิจะฮิว10 จริงๆมันกระจอกมากๆเลย แต่ ในก่อนรอบที่ 5 มันเป็น skill ที่โกงมากนะฮะ จัดมา นี่ผมจะไปตรงนี้อยู่ซิ Freezing Fury นะฮะ ตอนเข้าสู่สถานะ Rage ก็จะแปะ Freeze ตามจำนวน Rage ที่มีนะฮะ แล้วก็การที่ผมจะเข้าสู่สถานะ Rage ให้ไวในรอบนี้ ก็มีแค่ Healing เท่านั้นแหละนะฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปเติม Healing เยอะๆเลยนะฮะ พวก Life Steal Damage พวก อะไรที่มันเพิ่มมูลค่าการ heal อะนะฮะ ผมจะเอามาให้หมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพยายามวน loop เข้าไอ้นั่น วน loop เข้าFury ให้มันไวที่สุด ให้มันอยู่ในสถานะ Fury ให้มันแทบจะเรียกว่าเกือบๆตลอดเวลาไปเลยนะฮะ Fury Dodge อันนี้ต้องเอานะ นี่ไง นี่ไงทุกคนเนี่ยผมต้องการเจ้า skill นี้นะ จะได้เอามา combo กับตรงนี้ ส่วน Dodge เผลอๆอาจจะไม่เอาก็ได้นะ ผมอาจจะเอาเป็น Healing Fury ให้เป็นตัวหลักไปเลยนะฮะ เพราะว่าสาย Dodge มันจะช่วยผมได้ก็ต่อเมื่อมันจะมี Dodge Boost หนักๆ ถ้าเกิดไม่มี Dodge Boost หนักๆ ผมก็คงจะไปสายอื่นนะฮะ ไอ้นี่ผมยังชนะมาตลอดเลยเหรอวะเนี่ย อยากแพ้ไม่ใช่อะไรอยากใช้ Scarlet Hood Effect นะฮะ อ่ะโอเค เจ้าหมีขั้วโลกเหนือถ้าเกิดเขาหมดสถานะ Fury เขาก็จะแปะ stun ผมไป 1 วินิดๆนะฮะ แล้วก็ทุกๆ 10 freeze ผมจะโดนเพิ่ม 0.1 วิ ซึ่งมันเป็นอะไรที่บัดซบมากนะ เพราะว่ายิ่ง late game ยิ่ง late game ทุกคนเขายิ่ง dodge boost ได้ good healing มานะ ผมจะไป healing ยาวๆเลยนะทุกคน healing มา random 1 ครั้ง healing dodge random 1 นะฮะ random อีก crit boost นะ ยิ่งผมสามารถ ยิ่ง late game นะเขายิ่งแปะ frost หนักมาก แล้วก็ถ้าเกิดแปะเป็นพัน freeze ก็จะโดน stun เป็น 10 วิเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ขี้โกงมากนะ จริงๆ ควรจะ nerf นะ เพราะว่ามันโกงเกินนะ หลังจากหมดสถานะFury ก็จะแปะ stun เพิ่มตามจำนวน freeze ที่อีกฝั่งหนึ่งติด ถ้าเกิดมี freeze Fury ก็ชิบหายเดียวไอ้เหี้ยเมยถ้ามี Fury freeze ก็จบเลยไง ผมเคยทำได้สูงสุดประมาณ 1,800 นั่นหมายถึงอะไรรู้ไหมทุกคน อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะโดน stun ไปประมาณ 18 วิ 18 วิ นะ นะ ฟังไม่ผิดนะ 18 วิ นะ แล้วถามว่ามันใช่ไหม18 วิเนี่ยมันใช่ไหมนะฮะ โอ้โอเค ถ้ามีเจ้านี่ผมจะขึ้นสายไวขึ้น แต่ถ้าเกิดแพ้ผมจะได้ตังค์เอาผมจะได้ skill แก้มา ลังเลอ่ะ อ่ะ เอาเจ้านี่มาฟูสโกนะฮะ จะได้มา combo กับไอ้นี่ด้วย จะได้มา combo กับ Scarlet Hood นะฮะ ทุกครั้งที่แพ้ผมจะได้ counter skill ของคนที่ชนะผมนะ แล้วคนที่ชนะผมเขาก็จะได้ตังค์ไป130นะฮะ ซึ่ง item ชิ้นนี้โดน nerf มาในการที่ว่าไม่ออกใน phase ที่ 1 นะทุกคน เพราะว่า phase ที่1 damage มันเบานะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวถ้าเกิดแพ้ผมก็จะซื้อของไม่เก็บดอกเบี้ยเนาะ ดีเลยมา เจอคุณพี่แมงมุมสาย healing เหมือนกันนะฮะ เป็น healing crit เนาะโอเค เดี๋ยวผมจะเอา crit def ให้มัน 100%ไปเลยเอา5เลเวล5ไปเลยนะ จะได้มีโอกาสกันโดน crit 49%นะ โอเค พิษเริ่มติด cri ละพิษเริ่มติด cri ละเบาๆไอ้น้องเบาๆนะ ผมว่าผมแพ้เออดีอยากแพ้พอดีนะถ้าผมแพ้ผมจะได้ Healing Disturb โอเค อ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปกันให้หมด Random 1 ครั้งนะฮะ ลดพิษอ่ะเอามา Random ฮะผมจะไปสาย Freeze Fury Dodge เอามาตรงนี้เป็น Healing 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 เอามาRandom 1 Random อีก 1 แล้วก็ตรงนี้เอาเป็นFury Dodge นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้รอบหน้าจะเป็น Life Steal Damage นั่นเองนะฮะ ผมต้องการค่า Healing เยอะๆ เพื่อที่จะเข้าสถานะ Rage ได้ไว เผลอๆ Damage ของผมอาจจะมาจาก Fury Release นะ เจอคุณพี่แพนด้ากินถ้วยแวมไพร์โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย แพนด้าที่กินถ้วยแวมไพร์เป็นแพนด้าสายโหด ที่เขาจะ boost skill หนักๆ นะฮะ ก็ข้อเสียของเขาก็คือเขาก็จะตัวแตกง่ายเหมือนกันนะ แต่เลือดของเขา ก็จะลดหวบๆด้วยตัวมันเองได้ cri defense มา so good นะฮะ เลเวล3โอเค อ่ะ ไม่เก็บเงินนะฮะ เพราะว่า ผมยังแพ้อยู่นะฮะ อันนี้แปะ freeze อันนี้ freeze แรงพิษจะแรงขึ้นเล็กน้อย เอามายังไงก็ต้องใช้นะ cri boost นะ ไอ้นี่ถ้าเกิดหลบได้จะมีการแปะพิษไอ้นี่หลบได้จะมีการแปะ freeze Healing healing เดี๋ยวไป healing ก่อนอย่าเพิ่งปันใจไป เจอคุณพี่ลิชมา ทุกๆครั้งที่โดน freeze 50 ผมจะเสียการ เขาเรียกว่าออก projectile ไปอันหนึ่ง มันจะเป็นการมาทำโอ้โห ติด cri 600 ขอบคุณนะ ไอ้บ้าเอ้ย จากปกติที่มันจะแปะ freeze มากขึ้น ตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็นไอ้นั่นทุกคน เออ double cri ขอบคุณนะไอเวน ตอนนี้มันเหมือนกับจะมาขัดจังหวะแทนพวกนี้นะฮะ ตรงนี้ random ไป random อีกนะฮะ healing นะ แล้วก็ random ครั้งหนึ่งมา แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็น healing cri ตรงนี้ ผมจะไม่เก็บดอกเบี้ยจนกว่าจะใช้เอฟเฟกของ Scarlet Hood นะฮะ เพื่อที่จะ heal เลือดขึ้นมา 3 ก่อนนะ แล้วก็ถ้าเกิดผมยังแพ้รัวๆแบบนี้ relic ชิ้นที่ 3 ก็คงจะเป็น เติมเลือดนะ Goblin Grinder เอ้ยหรือไม่ก็ Heaven Base ว่ากันไปนะ Exile Blade ไม่อยากแพ้เลยนะ ไอเวนเอ้ยติด cri ไอ้นี่เขาคงจะมาแก้แค้นผมแบบสุดๆเลยล่ะ เพราะว่ารอบแรกเขาแพ้ผมทั้งๆที่ผมไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ อ่ะเรียบร้อยไส้แตกนะฮะอ่ะโอเค ผมจะได้ cri defense มาพอดี good เลเวล4โอเคมา Healing Cri แล้วก็ตรงนี้เป็น cri เพิ่ม Fury เราจะเพิ่ม cri Fury Dodge นะฮะ Dodge Boost จัดมาFury แปะพิษ Fury แปะพิษ Fury แปะพิษมันก็ได้นะ เอามานะฮะ Fury แปะ freeze อันนี้เอามาอันนึงแล้วกันเนาะ Healing Healing โอเค ทุกๆ ครั้งที่มีการแปะพิษจะมีโอกาสแปะ freeze โอเค เดี๋ยว Healing พิษต่อครับผม ผมไม่ได้ใช้ effect Talent ของมันเลยเพื่อนๆ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะต้องเล่นพิษ จะต้องแปะพิษให้มันได้เยอะๆ เข้าใจไหมซึ่งกูไม่มีเลยนะฮะ นั่นหมายถึงผมเล่นมาเนี่ยผมไม่ได้ใช้ Talent Effect เลยนั่นเองนะทุกคนนะ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวตั้งใจจะเล่นสาย Fury อยู่แล้วนะ อ่ะ ดูจาก Damage ผมน่าจะชนะนะ เขาเอาเลือดผมไม่ลงเลย ผมฮิวสู้นะ โอเค ได้ฮิวเลือดมา 3 โอเค ผมจะเก็บตังค์นะทุกคน ผมจะเก็บตังค์นะฮะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ถ้าเกิดชนะจะ Copy skill มา 90% น่าสนใจ แต่ว่ายังนะฮะ ผมต้องการเลือดทุกคนตอนนี้ อันนี้ได้เลือดเลย อ่ะ Elixir นะ มา เพราะว่าผมจะต้องยอมแพ้ไปเรื่อยๆบ้าง เพื่อที่จะเอา Counter Skill มานะ skill ที่ผมต้องการที่สุดคือ Crit Defense Level Max นะ รอบนี้ผมก็เก็บเงินครับผม เฮ้ยจริงๆ เอาได้นะเนี่ย เออ เอามาอันนึงนะ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยทุกคน คือมันต้องเอาอ่ะ หรือว่าจะยอมแพ้ไปรอบนึงก่อน เพื่อที่จะเอาfull score ตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นนะฮะ Healing แล้วก็จะมี Therapy Ray กับHealing Nova อยากไปกับ Healing Nova ค่า cri ก็มี เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ เจอเจ้าหมีขั้วโลกเหนือยังไง สาย Fury นะ เจ้านี่ obtain หรือยัง ยังไม่ obtain โอเค มี Fury Release โอเค มา แล้วแปะ freeze เท่าไหร่อยากรู้นะ 80 90 100 โอเค ผมจะ stun เพิ่มประมาณ 2 วิใช่ไหมโอ้โห แค่นี้ก็งานหยาบแล้วล่ะนะฮะ เบาๆนะ โอเค ดีที่ชนะนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดแพ้เลือดผมก็จะไหลเป็นน้ำเหมือนกัน Healing Reg นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ผมอยากเอา Life Steal Damage นะ ถามว่าทำไมผมอยากเอา เพราะว่าผมต้องการเข้าสู่สถานะ Fury ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะเอาเป็น Damage Fury Release ตรงนี้ครับผม ผมต้องพยายามเข้าสู่สถานะ Fury ให้ไวให้อยู่ได้ตลอดเวลา เพราะว่าผมจะได้ค่า dodge ผมจะมีแปะ freeze ผมจะมีแปะนี่นู่นนี่แล้วก็มี damage ประมาณนี้นึกออกไหมฮะ เจอคุณป้าพิษ damage 4 มากับ Triumph Sword มากับพิษหนักๆ ยังไง Pre Battle Poison Level Max เบาๆพ่อหนุ่มผมฮิวสู้ทันไหม ไม่ทันนะ ผมเลื่อนลดไป 4 เหลือ 20 โอเค เดี๋ยวผมจะซื้อของไม่เก็บดอกเบี้ยนะฮะ เพราะว่าต้องการเอา Scarlet Hood Effect มาใช้นะ Fury Release นะ Random 1 ครั้ง Pre Boost เอาแปะพิษแปะไว้อันนึงนะฮะ Magic Dodge ต้องเอานะ เพราะว่าผมอาจจะได้ใช้มันนะฮะ อันนี้เพิ่ม cri เพิ่ม cri เพิ่ม cri Fury cri Healing Array จะได้ขึ้นสายแล้วก็เป็น Cri Boost ครับผม แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Freeze Poison ตรงนี้นะฮะ อันนี้ผม recharge โควต้าของ Scarlet Hood แล้วใช่ป่ะ ถ้าเกิดชนะผมจะฮิวตัวเอง 3 นะ มีคนมี Frost Nova เรียบร้อย คุณซือทรายนะ คุณพี่แมงมุมยังไง ไอ้เฮียเมยแปะพิษพิษทองขอบคุณนะไอเวนพิษทอง พิษทองนี่แปะพิษเริ่มต้น 450 ผมจำได้ แล้วถ้าเกิดขึ้นเป็น4ดาวก็จะแปะพิษกะเพิ่มขึ้น 90% 405 บวกกับเอากูตีไว้100เลยก็แล้วกันนะฮะ แปะพิษประมาณ1,000แล้วถ้าเกิด 1,000 นั้นติด cri ก็จะเป็น damage ประมาณเกือบ 3,000 นะเขากำลังจะทำ one turn kill อยู่ว่ะทุกคน ใจเย็นนะพ่อหนุ่ม ไอเวนเอ้ย อันนี้ป้องกัน damage โอเค รอบนี้ผมจะไม่ซื้อของนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้ Scarlet Hood ของผมมัน recharge มาเรียบร้อยนะ แล้วก็เลือดของผมก็เยอะมากๆด้วยนะฮะ อ่ะคุณพี่คาวบอยมากับ Heaven Badge นะฮะ อ่ะฮิวสู้หน่อย ไอหมิง ไอหมิงฮิวสู้เร็ว มาฮิวสู้ขึ้นมา เออเขาโดนกัน cri ไปเลเวล4นะเว้ย เออ ยังไง ยังไง เออ ไม่ค่อยติด cri เป็นไงละมึง นี่จริงๆเขาต้องติด cri มากกว่านี้นะ เอา Elixir ผมตันแล้วว่ะไอ้บ้าเอ้ย Freeze Poison ตรงนี้ติดพิษมีเรียบร้อย ผมจะต้องไป healing นะฮะ ไอ้นี่เป็น freeze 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 จริงๆก็เหมือนจะดี แต่ผมไม่ได้ไปสายเนี้ย ฉะนั้น random นะฮะ ตรงนี้ก็ random ครับผม โอเค ไอ้นี่ทุกครั้งที่อยู่ในสถานะ Fury จะมีการแปะ freeze อันนี้ดี แต่อันนี้ผมก็จะได้ค่า dodge มาเลย เอาเจ้านี่มาก่อนนะฮะ cri def ต้องเอา โอเค เจอคุณป้าพิษยังไงมา Poison Burst มียังเนี่ย อ่ะ ยังไม่มี Poison Burst ผมอาจจะชนะป้าแกได้นะฮะ เพราะว่าอะไรเพื่อนๆรู้ไหม ผมจะฮิวสู้ได้นะ โดนแพ้ไปแบบนี้ได้ Poison Antidote มาอันนึงนะฮะ ไป Life Steal Damage กันต่อนะ แล้วก็ไป Freeze ตรงนี้นะฮะ Fury Release จัดมา Random หนึ่งครั้งนะฮะ ตรงนี้เป็น Fury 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 Random ฮะ ผมต้องการ Freeze ไอ้ทุย ผมต้องการ Healing ตรงนี้ก็ Random ไป แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะเอาเป็น Freeze Shell 1 อันนะ เพื่อที่จะเพิ่มการแปะ Freeze ผมจะได้มีช่องว่างในการ Healing มากขึ้น แต่ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการที่สุดคือ Healing Array นะฮะ เดี๋ยวจะไป Healing ยาวๆเลยนะฮะ เจอคุณพี่แพนด้า Damage 6 ยังไง Healing Array ยังไม่มีกินเลือดมาแล้วก็ Elixir โอเค อ่ะ มาเขามี Fury Release ด้วยผม heal สู้ได้ทุกคน ดูจาก Damage ผมชนะนะฮะ ผมชนะครับผม ผมชนะเพราะว่าตอนอยู่ในสถานะ Fury ของผมไวกว่า ถึกกว่า และผมฮิวแรงกว่าเขาเล็กน้อยนะ ตรงนี้ผมจะซื้อของ Freeze Shell แค่อันเดียวแล้วก็เก็บตังค์นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมชนะมาแล้ว และผมต้องการดอกเบี้ย 50 บาทนั่นเองนะ Fury Release แล้วก็นี่ตอนอยู่สถานะ Fury ผมจะได้ค่า Dodge เพิ่มขึ้น 24 ก็เท่ากับประมาณ 51 โอกาสหลบได้คือ 1 ใน 2 โอเค โอเค ได้อยู่นะ เขาทำ combo one turn kill เสร็จยังวะเนี่ย เอาละใกล้ละไหนไหนไหนดูซิ ผมโดนเท่าไหร่ โดนไป 652 นะฮะฮิวสู้มา ถ้าเกิดติด cri ผมตายเลย ถ้าพิษของเขาติด cri ผมแตกเลย ไม่ติดว่ะ ยังไม่ติดว่ะ ค่า cri 30 โอกาสติดพิษ 1 ใน 3 โดยประมาณยังน้อยเกินไปใช่ไหมยังน้อยเกินใช่ไหมโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอกาสติดพิษ 20% 20%นะไม่ใช่ 30 นะฮะ Random หนึ่งครั้ง Life Steal Damage แบบสีทองมันจะฮิวแรงขึ้นฮิวรัวขึ้นไม่เอานะฮะ โอเค random อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไป healing ต่อนะ เพราะว่าผมคงจะไม่ดวงดีไปหวังไอเจอ healing array ก่อน 3 ดาว โดยที่ผม refresh อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ยังไงผมกัน cri ผมกัน cri level max นะเว้ย เออ 42%ยังไงละมึงตี cri ไม่ออก ไม่ค่อยติด นี่ปกตินี่ผมตายห่าไปแล้วนะทุกคน เพราะว่าค่า cri เขา 43 นะฮะ ปกติผมคงจะเละเทะไปหมดแล้วนะ Freeze Poison Life Steal Damage ไม่เอานะฮะ Random อีกครั้งหนึ่ง Dodge Boost จัดมาตรงนี้ผมสมควรจะเอาเป็น Magic Dodge นะฮะ แล้วก็รอครับผม เฮ้ย ผมจะไร้เทียมทานเกินไปแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย แตกกันหมดแล้วเนี่ย Elixir ของผมติดลบแล้วเนี่ยโควต้านะ เพราะว่าเลือดผมมัน max เกินแล้วนะฮะ เจอคุณพี่แพนด้า เมื่อกี้เขาเพิ่งโดนผมกระทืบมา ยังไงมี Healing Array เรียกมาแล้วว่ะ Frost Nova Level Max ไอ้เหี้ยเมยผมว่าผมไม่รอดนะฮะ เพราะว่า Healing Array ที่มา combo กับ Healing Nova Level Max นี่มันเป็นอะไรที่บัดซบมากๆนะฮะอ่ะมาละมาละมาละมาแล้ว ได้ Healing Disturb มาเล็กน้อยมา Random หนึ่งครั้ง แล้วก็ Random ต่ออีกครั้งหนึ่งนะฮะ Freeze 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 Random นะ กันพิษ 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 เอามา ทุกครั้งที่โดนโจมตีจะมีการแปะพิษ เอามา random ฮะ กันพิษ level max ไม่จำเป็นเอาพิษมา random อีก โอเค กัน cri 60 ไม่จำเป็นครับผม เดี๋ยวโหดเกินนะฮะ กันตอนนี้ของผมคือ 42 มันก็พอแล้วล่ะนะ ขึ้น 60 ไปก็เท่านั้นแหละ เพราะว่าอีก 2 คนที่เหลือเขาไม่ได้เล่นสายพิษ คุณป้าแสงจันทร์มีเคียวเซี่ยวจันทร์ healing ไม่ทัน โอเค เอาแล้วว่ะฮิลไม่ทันว่ะ เอาอะไรมาสู้ดีวะ ตรงนี้ต้อง random นะฮะ แล้วก็นี่แปะ freeze แปะ freeze แปะ freeze Frost Nova Frost Nova Damage ผมต้องการ Healing Array นะฮะ Fury Release ต้องเอานะฮะ Random ไป แล้วก็ ต้องเอา Healing Feel Blasting Fury นะ อันนี้จะทำให้ได้เข้าสู่สถานะ Fury ได้ไวตั้งแต่ต้นเกมนะ เจอคุณพี่แพนด้าผมน่าจะไม่รอดนะฮะ ขอให้แพนด้าโดนคุณป้าพิษกระทืบเรียบร้อยทุกคนด้านล่างเขาโดนไปแล้วนะฮะ แล้วคุณป้าพิษนี่ผมจะสู้ยังไงวะ ผมจะสู้ป้าพิษยังไงทุกคน ผมจะสู้คุณป้าพิษยังไงได้ Healing Disturb มานะฮะ เขาจะได้ตังเบ130ฮะ Healing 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 อ่ะ มา ไอ้นี่ห้ามหลบ ไอ้นี่แปะ freeze แปะ freeze แปะ freeze ต้องการ heal อ่ะนะฮะ random ไป เลือดผมเหลือ 14 ทุกคน พวกเขาต่อยกันทีนึงเขาก็ตายแล้วนะฮะ ผมน่าจะการันตี top 2 แต่ผมโลภ ผมต้องการ top 1นะฮะ ผมโลภครับผม ผมต้องการ top 1เจอคุณป้าพิษยังไง โอ้โห มา Poison Bird พิษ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 โอ้ มาเคียวอมตะเซี่ยวจันเรียบร้อยไส้แตก ไอแพนด้าก็แตกไปแล้วด้วยนะ <laughs> มาเลือดผมมี 8 เลือดผม 8 Damage 10 มา ผมจะ refresh โอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ยเว้ยเพื่อนๆ มันแกล้งกู เอามา Life Steal ก็ได้นะ ผมจะต้องไปหาไอ้นั่น ถ้าผมหาไอ้นั่นเจอ โอ้โห แม่งเฮ้ย ถ้าผมหา Healing Array เจอผมก็อาจจะสู้ได้ Healing Array Healing Array มายังไอ้เหี้ยไม่มา ไม่มา เพื่อนๆมันไม่มาว่ะ ไม่ ถ้ามี Healing Array ผมอาจจะสู้ได้นะ แค่อาจจะนะฮะ อ่ะ โอ้โห พิษ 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 เรียบร้อยไส้แตก ถ้าผมมี Healing Array มันก็จะตุ้มเลือดขึ้นมานะ แล้วผมก็จะโดนพิษ พิษ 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 กิน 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 damage ของผมที่จะทำงานก็คือจะเป็นFury Release ใช่ไหมแปะพิษ แปะพิษ ยื้อได้อีกสักประมาณ 5 วิ <laughs> เจอ Healing Array กูก็ไม่รอดเหมือนกันนะฮะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมครับผม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ บ๊ายบายครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ เพราะว่า damage ของคุณป้าแกไม่ได้มีแค่พิษแล้วไงทุกคน มันมีเคียวเซี่ยวจันมาด้วยนะฮะ